Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
สวัสดีครับ
Let's not get
เจอกันกับอีกหนึ่ง อี พีนะครับ กับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ อยู่กับคุณนาย คุณนายสวัสดีครับ
อ๋อค่ะ
เป็นเลยพูดไม่เคยชัดเลยสวัสดีครับ <laughs> โอเคขยับมาฝั่งนี้หน่อย เพิ่งจะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ การแข่งขันนะครับ กีฬายิงปืนสามไฟฟ้านะครับ เป็นกีฬายิงปืนประเพณีสามไฟฟ้าก็จบไป ผลงานเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ จัดงานด้วยนะ ก็ ยิงไปสักหนึ่งเหรียญทองนะครับนี่หนึ่งเหรียญทองประเภทปืนยาวถ้ายืนสิบนัดสองนาทีนะครับ ก็ top score สูงสุดนะครับมา แล้วก็เหรียญเงินปืนยาวสามท่าประเภททีมนะครับนี่แล้วก็ เป็นประเภทบุคคลในทีมนะครับนี่เลยนะครับ ก็ใช้ CZ สี่ห้าเจ็ด กระบอกนี้นะครับอ่ะมีการนะครับ นี่ <coughs> CZ สี่ห้าเจ็ด กระบอกนี้ยิงศูนย์เปิดนะครับมา อ่าทำผลงานได้เป็นอย่างดีเหมือนเดิมนะครับ กระบอกนี้กระบอกเดียวเลยนะ วันนี้ห่างหายกันไปนานพอดีอ่าเพื่อนๆสมาชิกทางบ้านนะครับ พี่ ส่งพี่เขาส่งอ่า สายสะพายปืนมาให้นะครับ ชื่อพี่อนุ วัฒน์นะครับ อนุวัฒน์นะเกือบอ่านผิดซะแล้ว <laughs> มี Facebook ของพี่อนุวัฒน์นะครับเขาทำเครื่องหนังก็เลยส่งมาให้นะครับ มาลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเครื่องหนังก็จะเป็นสายสะพายแล้วก็พวงกุญแจนะครับที่พี่เขาส่งมาให้นะครับขออภัยด้วยเสียงไม่มีเมื่อคืนเป็นพิธีกรด้วยนะครับมอบรางวัลเสร็จ <laughs> อ่ะโอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับนี่ ได้มาแล้วนะครับ ขออนุญาตแกะดูเลยนะครับ มาแกะดูกันหน่อยดีกว่า ปุ๊บ นี่ มันสวยมากนะดูในรูปพี่ก็ส่งให้คือสวยจริง สวยจริงอะไรจริงนะครับทุกคนจริงๆพี่ก็ส่งมาให้หลายวันแล้วนะเพิ่งจะได้มีโอกาสมาแกะดูนะครับให้พี่ๆได้รับชับรับรับชมกันนะครับ อยากเก็บมีดกันนะปุ๊บ โอเค นี่คือของที่พี่ก็ส่งมาให้ ว้าห่อมาเป็นอย่างดีเลยอะสวยไหม
สวยค่ะ
เออเออเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างอยู่ในนี้อ่ะ พี่ก็ห่อมาดีมากเลยพี่เขาอยู่จังหวัดเลยนะครับทุกคน เนี่ยนะพี่เขาอยู่จังหวัดเลยอำเภอไหนเอ่ยเผื่อใครอยู่ใกล้จะได้ไปสั่งของกับพี่เขาได้ ท่าลี่จังหวัดเลย ใช่ไหม ถนนเลยถนนเลยท่าลี่นะครับจังหวัดเลยนะโอเคมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวแกะดูพร้อมกันเลยครับโอเคคุณนายปายเรามาดูกันดีกว่าว่าในนี้มีอะไรกันบ้างคือ
ค่ะ ค่ะ
สวยงามมากนะครับเดี๋ยวมาดูอย่างแรกกันดีกว่านะ เมื่อกี้หนูดูคร่าวๆใช่ไหม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็สวยเหมือนกันค่ะสวยมากเลย
อันดับแรกนะครับที่เขาให้มา เขาทำอันนี้มาให้ด้วยพวงกุญแจ
อืม
แต่แกะดูกันนะ ยาวเลย โอ้ย <laughs> ดึงยาวนิดนึงซองลึกอ่ะนี่ สองอัน ขอบคุณพี่อนุวัฒน์มากนะครับที่ติดตามผลงานผมแล้วก็ยังนึกถึงกันอยู่นะครับ เป็นอ่าพวงกุญแจหนังนะครับอันนี้เลยนะนี่เลยแล้วก็ นี่ อันนี้คือโปรไฟล์อ่าโปรไฟล์ของ Facebook ผมนะครับแล้วก็โปรไฟล์ใน ไลน์นะพี่เขาทำสวยมากเลยนะนี่สวยมากแล้วก็ด้านหลังก็เป็นอ่าพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับลงเป็นพวงกุญแจไว้ให้นะครับหนึ่งอันนะครับ อันที่สองก็อ่านี่เลยนะครับ เหมือนกันเป็นพวงกุญแจพ่อบ้านหน้าหนวดทำมาประมาณนี้นะครับ ผมถามพี่เขาว่าทำลายอื่นอีกไหมครับเนี่ย พี่เขาบอกว่าไม่ทำทำชิ้นเดียวเลยรู้รู้ไหมว่าอันนี้มันมีความหมายยังไงการที่มาทำชิ้นเดียว มันมีชิ้นเดียวในโลกลูกเขาไม่ทำเพิ่มอีก
อ๋อค่ะ
เห็นไหม ทำกี่ชิ้นกี่ชิ้นก็ไม่เหมือนนะครับแล้วที่สำคัญสวยมากนี่คือนี่ พวงกุญแจที่พี่เขาทำให้นะครับนี่ ก็คือจะมีชิ้นเดียวในโลกเท่านั้นนะครับอยู่ที่เรานะครับ มันมีความหมายมากลูกเวลาเราเราได้ได้อะไรที่เป็นชิ้นเดียวในโลกมา มันจะมีความหมายกับเรามากนะ นี่ เราทำด้วยความตั้งใจอย่างนี้นะ งานสวยมากนะครับ และนี่ก็คืองานนะครับอ่านี่เป็นหมุด มีหมุดมาให้ด้วยนะครับน่าจะใส่กับอ่าหูกระวินนะครับอ่านี่เป็นสายสะพายนะครับประมาณนี้นะครับ พ่อบ้านหน้าหนวดนะครับแล้วก็นี่เป็นสายหนังนะโอเค เออสวยงามมากครับทุกคน ผมว่าก็จะลองติดตั้งดูนะครับว่าติดตั้งง่ายไหมนะครับ ลองดู โอเคเดี๋ยวผมติดตั้งเสร็จก็จะมาลองให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะโอเคไปติดตั้งกันครับมาถึงวิธีการติดตั้งกันนะครับผมก็มีต่อหูกระวินและตรงนี้ ก็ตรงนี้นะครับนี่ วิธีการติดตั้งง่ายมากเลยพี่เขาออกแบบมาดีมากเลยนะ เขาจะมีเขี้ยวตรงนี้นะครับนี่ เนี่ยดูตรงนี้ดีกว่านี่ ประมาณนี้นะครับมันสามารถกดได้นะ กดอย่างนี้ได้นี่ พอติดตั้งเสร็จก็จะสามารถ อ่านี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวดูวิธีการใส่นะใส่ให้ดูนะ ชัดอย่าง เราโฟกัสหน่อยนะ อ่าตรงนี้ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับใส่เข้าไปปุ๊บนะ แล้วก็ ผลักนี้ขึ้นมานะครับหมุนขึ้นมาปุ๊บใส่ง่ายเลยนะครับ นี่ก็ใส่แล้วแล้วก็ขันให้แน่นนะครับขันให้ตึงมือแล้วก็ ด้านล่างก็ใส่เหมือนกันนะครับใส่เหมือนกันเลยด้านล่างเดี๋ยวผมจะใส่ด้านล่างนะ โอเคครับทุกคนเราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสายประมาณนี้เลยนี่ แต่ว่าตรงนี้เขาสามารถปรับได้นะเพราะว่าพี่เขามีรูตรงนี้ให้ปรับได้นะครับนี่ปรับได้นะ แต่ผมก็จะยังไม่ปรับนะครับเพราะว่าจะลองดูทีนึงนะปรับประมาณนี้นะครับ ก็เป็นความสวยงามนะครับเอาไว้ใช้สะพายนะครับเวลาที่ออกไปล่า ก็สะพายได้นะครับนี่ การปรับเขาก็จะอยู่ตรงนี้ครับนี่ขันปรับตรงรูนี้เลยนะนี่ที่เขาให้น็อตมานะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
อ่าประมาณนี้แหละครับนี่
อืม
หนูว่าสวยไหม
สวยค่ะ
อ่าพี่เขาให้น็อตมาเผื่อด้วยประมาณนี้ครับนี่นี่เลย อ่าโอเคครับยังไงก็ขอขอบพระคุณพี่ อนุวัฒน์มากนะครับที่ส่งมาให้นะครับก็อย่าลืมเข้าไปดูผลงานของพี่เขาอยู่ในช่อง Facebook นะครับพี่อนุวัฒน์นะครับอยู่ใน Facebook เนาะเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับที่เขาทำสายหนังพวกนี้สวยมากเลยนะครับ ผมว่าเป็นคุณค่าทางจิตใจมากพี่เขาตั้งใจทำให้นะครับมีชิ้นเดียวในโลกนะหนูว่าสวยไหม
สวยค่ะ
อยากได้ไหม เอาของป่าไปใช้พอแล้ว
อ่า
เดี๋ยวไปติดตั้งปืนหนูด้วยของหนูอยู่ไหนนะอยู่ข้างหลังนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ ก็สามารถติดตั้งได้ง่ายๆนะครับกับทุกปืนอันนี้ลอสซี่เจ็ดศูนย์สองนะครับ อันนี้มีตอหูกระบินก็สามารถที่จะติดตั้งได้เหมือนกันนะครับโอเคนะ อ่านานๆทีเพิ่งจะมาว่างทำคลิปนะครับก็เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับเสร็จภารกิจการแข่งขันแล้วนะครับจบแล้วปีนี้ก็มีภารกิจแข่งใหม่ในปีหน้าเลยสองรายการนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวช่วงประมาณสิ้นเดือนก็จะมีคลิปลูกซองอ่ารีวิวลูกซองให้รับชมกันนะครับฝากไว้ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย